สวัสดีครับทุกคนวันนี้เข้ามาอยู่กับรายการรีวิวของเล่นนะครับผมรายการที่ผู้ชายจะรีวิวของเล่นของผู้ชายนะครับผมล่าสุดผมไปซื้อ เมาส์ตัวนี้มานะครับผมจะเป็นเมาส์อะไรนั้น เราไปดูกันเลยครับ Satisfy สุดๆเลย เป็น MX Master สาม for Mac นะครับผม ตัวนี้เป็น Logitech ตัวท็อปท็อปสุดเลยนะ ซึ่งในส่วนที่อันนี้คือเขาก็บอกว่าสามารถ connect กันได้ถึง สาม เครื่องนะครับผม แล้วก็สามารถ move ไฟล์จากเครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่งได้โดยการ drag and drop แค่นั้นเอง drag and drop คืออะไร คือลากไปวางเฉยๆนั่นแหละครับผม สวยงามครับทุกคนสวยงามสวยงาม เห็นไหมดูหน้าตา สวยไหมสุดยอดไปเลย สัมผัสดูแบบอ๋อพรีเมียมอืมพรีเมียมสุดๆเลยนะครับผม ในกล่องก็จะมี ตัวนี้คือที่ที่เป็น ยู เอส บี charger ครับผม ยู เอส บี charger เนี่ยจะเป็นหัวอ่าเป็น Type C เนาะสองด้านเลยนะครับ ไว้สำหรับชาร์จเมาส์นะครับผม แล้วก็จะมีคู่มือต่างๆนะครับผมว่ามีอะไรมาบ้างในกล่อง แล้วก็เป็น เอ็ม เอ็กซ์ Key for Mac นะครับผม ตัวนี้เป็นการโฆษณาอย่างหนึ่งเป็นคีย์บอร์ดสำหรับ Mac ข้างใต้กล่องอีกมีอะไรไหม ไม่มีนะครับ มีแค่นี้มีแค่นี้จริงๆ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มชาร์จแล้วลองเล่นกันเลยนะครับ ไม่ต้องชาร์จนะ แกะตรงนี้ โอ้โห Satisfy สุดๆไปเลย เป็นสติกเกอร์นะครับตรงนี้ งั้นเดี๋ยวผมแปะไว้ข้างในกล่องกันแล้วนะ นี่ขั้นตอนการ setup นะครับผม ก็จะมีบอกว่าให้เปิดเมาส์ตัวนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็ให้ Mac เปิดบลูทูธนะครับผม แล้วก็ไปที่ mx setup dot logi dot com ตามนี้เลยครับ คลิกไปที่เมาส์ แล้วก็เชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะครับผม เปิดเรียบร้อยแล้ว แล้วยังไง ไฟ แอล อี ดี กระพริบอย่างรวดเร็วครับผม ถูกต้อง ปั๊บ Connect ที่เมาส์ Continue เหมือนว่าจะ Connect ได้แล้ว เขาบอกว่าให้ติดตั้งตัวนี้ด้วยนะ สำหรับ option เพิ่มเติมนะครับผม ดาวน์โหลดสำหรับ Mac, Mac OS ขอเก็บกล่องตรงนี้ก่อน ดาวน์โหลดเสร็จแล้วทำไง เปิดไฟล์ zip Install Logitech Option ปัง Analytic Data ไปเลยครับผม ที่ผม Analytic Data เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ เราจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เราจะได้เมาส์ที่ดีเหมาะกับการใช้ของใช้งานของเราอะนะครับผม เขาจะเอาข้อมูลเนี่ยไปทำเมาส์ใหม่ๆมาเพื่อที่จะ support กับการใช้งานของเราเนาะ อันนี้คือการ allow privacy นะครับผมให้ Logi Option แล้วก็ Logi Option Daemon นะครับ โอ้โหโหชอบอ่ะ ชอบอันนี้มากเลย มันลื่นแบบ ลื่นปึ๊ดเลยอ่ะ โอ้โห มีการ scroll ไป scroll มาด้วยสุดยอด สุดยอด สุดยอดแจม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 นะครับผม มาถึงขั้นตอน อ่า โอเค อันนี้คือในส่วนที่เป็นมอนิเตอร์เนาะ มันจะต้องมีอะไรอีก เราก็ตรวจสอบดูว่ามีอะไรที่ใช้สำหรับในส่วนที่เป็น เอ่อ เอ็ม เอ็กซ์ Option นะครับผม Screen Record มีไหม ไม่มี Media Apple Music HomeKit Bluetooth อ่า Bluetooth ไปแล้ว Automation มีไหม ขั้นตอนถัดไปก็จะเป็นการ setup นะครับผม หลังจากนั้นก็คือแบบประมาณว่ามีให้กด next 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 ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ next ไป เพราะว่าเราจะใช้เมาส์กับแทบทุกโปรแกรมนะครับผม มันสามารถเซตได้ว่าสามารถเป็น pin scroll เป็น flow เป็นอะไรพวกนี้ได้นะครับผม สามารถ swap right button left right button ก็คือสลับซ้ายขวานะครับผม สลับจากซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มาใช้มือด้านซ้ายจับแต่มันต้องบอกก่อนนะ เพราะว่าใช้มือด้านซ้ายจับมันไม่ถนัด <coughs> มันจะเป็นเมาส์มือขวาซะมากกว่านะครับผม อันนี้ก็จะมีอะไรมีstatus เรื่องของแบตเตอรี่นะครับผม แล้วก็อะไรต่างๆเนาะ มี restore default ซึ่งเราจะไม่ดูตรงนี้เราไปที่feature tour ก็ได้ มันจะบอกว่าอันนี้เป็น max max speed max speed ก็คือตัวลูกกลิ้งตัวเนี้ยสังเกตนะ ผมไหลทีเดียวได้เลย แล้วพอเสร็จแล้วมันจะค่อยๆหยุดเองวึบแล้วมันก็จะหมุนกลับวึมนะครับผม แล้วก็จะมีอะไรบ้าง มีเรื่องของโหมด Shift Button ความเร็วของการ free spin โห มัน spin แบบรัวมากอะ่ะ โอเค ไปต่อนะครับผม ก็จะมี switch between หน้าจอก็คือกดปุ่มนี้ปุ่มนี้ มันจะมีปุ่มเล็กๆปุ่มตรงนี้ เพื่อ เปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนหน้าจอ หรือเลื่อนเลื่อนขึ้นเพื่อแยกหน้าจอ เลื่อนลงเพื่อเปิดหน้าจอมาว่ามีอะไรบ้างนะครับผม แล้วก็ ด้านซ้ายตรงนี้สำหรับ scroll ด้านข้างนะครับผม นี่เขาก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าเป็น Photoshop อันนี้เป็น brush size Windows Zoom นะครับผม แล้วก็ horizontal scroll นะครับผม ก็คือเลื่อนซ้ายเลื่อนขวานั่นเองนะ นี่ มันก็จะมี continue install มีอะไรบ้าง Adobe Premiere Pro Final Cut Pro อะไรเงี้ย สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผม แล้วก็สามารถ set up ได้ อย่างเช่น สมมติว่าผมจะใช้ของ Photoshop ปุ่มนี้ใช้ทำอะไร ใช้ทำหน้าที่การ paste หรือว่านู่นนี่นั่นเป็น brush size เป็น hardness อะไรเงี้ย คือสามารถ set up ได้นะครับผม ตัวนี้เป็น brush size หรือเป็น Photoshop Zoom อะไรเงี้ยโหสุดยอดไปเลย น่าจะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็โหรายละเอียดเยอะมาก โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวของเล่นชิ้นเล็กๆของผมนะครับผมก็คือเมาส์ตัว MX Master สาม นะครับผมของ Logitech นะฮะ ก็บอกเลยว่ามันเข้ามือมากๆเลยนะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมทำคลิปดีๆ อย่างนี้ หรือว่าทำคลิปรีวิวของที่คุณอยากจะได้ในครั้งต่อไปนะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ Suan krua Chanel ขอบคุณมากครับ